ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมากันทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม
ครับ
ใน Channel Sketcho คลิปวิดีโอในวันศุกร์แบบนี้เนี่ยแน่นอนครับ เราก็จะอยู่กันในช่วงของ Top ไฟว์ Friday สำหรับ Top ไฟว์ Friday ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของ ห้า อันดับตัวละครที่ผู้เล่นอาจได้เล่นในอนาคตนั่นเองครับ โดยตัวละครเหล่านั้นเนี่ยจะมีใครบ้างเชิญรับชมได้เลยครับ อันดับที่ห้าโบซาเชียสสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกม Genshin Impact ได้ไม่นานนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับชื่อแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกับตำนานห้ายักษาเป็นอย่างดี ใช่แล้วครับโบซาเชียสเนี่ยเป็นหนึ่งในห้ายักษาที่แข็งแกร่งมากที่สุดในกองทัพของเหล่ายักษานั่นเองครับอีกทั้งนะครับเขายังเป็นหนึ่งในสองยักษาผู้รอดชีวิตจากสงครามที่แสนโหดร้ายในอดีตนั่นเอง และด้วยบาดแผลทางจิตใจจากสงครามที่แสนสาหัสนั้น มันก็เลยทำให้เขานั้นเนี่ยไม่อยากที่จะกลับมาต่อสู้อีกต่อไปโบซาเชียสนั้นจึงได้ถอนตัวออกจากการปกป้องหลีเย่และหายตัวไปอย่างลึกลับ ในเหตุการณ์นี้ครับทางตัวเกมได้บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวโบซาเชียสเองนั้นเนี่ยยังไม่ตายครับดังนั้นมันจึงค่อนข้างมีความเป็นไปได้อย่างมากครับที่เขาเนี่ยอาจจะปรากฏตัวออกมาอีกครั้งในเนื้อเรื่องเข้าสักวันหนึ่งเนาะบางทีในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นยักษ์สาทั้งสองเซียวและโบซาเชียสอยู่ในทีมทีมเดียวกันอีกครั้งก็เป็นได้ครับอันดับที่สี่เหล่าฟาทุย Harbinger ทั้ง สิบเอ็ด สำหรับเหล่าฟาทุยทั้ง สิบเอ็ด เนี่ยผมคิดว่ายังไงยังไงเนี่ยทั้ง สิบเอ็ด คนก็น่าจะมีบทบาทที่สำคัญ แล้วก็เป็นตัวละครที่เข้าตู้กาชามาให้พวกเราเปิดเล่นอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าจากการปรากฏตัวของสการามุชใน quest ดาวตก และอีกทั้งการแต่งตัวที่แสนจะญี่ปุ่นของเขาเนี่ยผมจึงขอเดาว่าที่อินาซึมะเนี่ยครับเราน่าจะได้เจอกับฟาทุยที่มีชื่อว่าสการามุชนั่นเองครับซึ่งในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับในเมืองซูเมรุเราอาจจะได้เจอกับหนึ่งในฟาทุยอีกเช่นกันครับซึ่งผมก็ขอคาดเดาในคลิปวิดีโอนี้ว่าเขาน่าจะเป็นดอตโตเร่เนาะเพราะว่าดอตโตเร่เนี่ยครับเขาก็ค่อนข้างมีปมเกี่ยวกับโรงเรียนสถาบันการศึกษาในซูเมรุอยู่พอสมควรเนาะจะเป็นใครเนี่ยเราก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนั่นเองนะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการจัดทีม สี่ คนที่มีเหล่าฟาทุยทั้ง สิบเอ็ดเนี่ยอยู่ในทีมทั้งหมดก็เป็นได้ครับมันอาจจะไม่ใช่แค่ความฝันนั่นเองนะแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับอันดับที่สามอลิสเรื่องราวของนักผจญภัยอัจฉริยะที่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ การเล่นแร่แปรธาตุ อีกทั้งยังมีความรู้และทักษะในการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ มากมาย ฉายาของเธอนั้นถูกขนานนามว่าเป็นนักผจญภัยผู้ทรงเกียรติแห่งกิลด์นักผจญภัย เธอนั้นมีนามว่าแม่อลิส ใช่ละครับ เธอก็คือแม่ของน้องคลีนนั่นแหละนะ ตัวอลิสเองเนี่ยครับ เธอดูค่อนข้างเป็นตัวละครที่น่าจะมีผลต่อเนื้อเรื่อง ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับ อีกทั้งชื่อของเธอเนี่ยยังมีการกล่าวถึงอยู่บ่อยๆครับ ซึ่งมันเป็นไปได้มากๆนะครับว่า ตัวอลิสเนี่ยจะเข้ามาในตู้กาชาปองให้เราได้เล่นในไม่ช้าก็อาจจะเป็นไปได้เนาะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดหากเธอเข้ามาจริงๆทางตัวเกม Genshin Impact ก็น่าจะเปิดเผยความลับที่ดูน่าจะสำคัญมากๆออกมานะครับซึ่งความลับนั้นก็คือสถานที่ที่ในตอนนี้แม่ของน้องคลีหรืออลิสเนี่ยได้เดินทางไปนั่นเองครับโดยข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยในเกมก็ได้บอกเอาไว้ว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างอันตรายอย่างมากอีกเรื่องนึงก็คือถ้าเกิดว่าอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยแม่ของน้องคลีหรืออลิสเนี่ยจะเข้ามาในตู้กาชาปองจริงๆแล้วล่ะก็ผมก็เชื่อใจหมีมากๆนะครับว่าการออกแบบตัวละครของเขาเนี่ยน่าจะไม่ทำให้เราเหล่าผู้เล่นต้องผิดหวังนั่นเองครับอันดับที่สองหัวหน้าแห่งกองอัศวินฟาวเนียสวอร์กาสำหรับหัวหน้าวอร์กานั้นเนี่ยได้มีการกล่าวถึงตัวละครตัวละครนี้มามากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉายาของเขาซึ่งเป็นฉายาของนักรบในตำนานอย่างอัศวินหมาป่าบอเรียสหรือฉายาที่ทาทักเลียขนานนามเขาว่าไททันซึ่งดูเหมือนว่าบทบาทในเรื่องของพลังรบภายในกองอัศวินฟาวนิอัสเนี่ยวอร์กาหรือว่าหัวหน้ากองอัศวินของเราเนี่ยเขาน่าจะโด่งดังอยู่พอสมควรเลยนะอีกทั้งนะครับวอร์กายังดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นอาจารย์ที่คอยสอนวิชาดาบให้กับเลเซอร์หมาป่าน้อยของเราอีกคนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้ก็อย่างที่พวกเรารู้นะครับว่าวอร์กานั้นเนี่ยหรือหัวหน้ากองอัศวินฟาวนิอัสของเรานั้นน่ะเขาได้เดินทางไปที่ที่อันตรายเอามากๆเลยนะครับซึ่งผมก็คาดเดาว่าเขาน่าจะไปกับอลิสนั่นแหละนะซึ่งถ้าเกิดอลิสกลับมาที่มอนสตัดเนี่ยผมก็เชื่อว่าวอร์กาก็น่าจะกลับมาด้วยเช่นกันครับมันยังมีทฤษฎีที่น่ารักมากๆอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่กล่าวกันว่าบางทีน้องคลีเนี่ยอาจจะเป็นลูกของวอร์กากับอลิสก็เป็นได้นะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับถ้าเกิดเราจะคิดไปในทิศทางแบบนั้นหรือว่าเราจะจิ้นคู่วอร์กากับอลิสนะอันดับที่หนึ่งตัวละครโรซาริยาจาก Honkai Impact สำหรับข่าวในช่วงนี้ที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเกม Genshin Impact ไม่ได้เลยนั่นก็คืออีเวนต์ของทางเกม Honkai Impact ครับที่ได้มีการ collab กับเกมค่ายของตัวเองอย่างเกม Genshin Impact ซึ่งหากเพื่อนๆดูจากรูปภาพแล้วแล้วก็ตัวละครอย่างโรซาริยาเนี่ยได้เดินทางมาเยือนวินไรส์ในมอนสตัดนั่นเองนะครับก็คือไอ้เจ้าต้นไม้ใหญ่นั่นแหละนะซึ่งตัวละครของทางเกม Genshin Impact อย่างเขอชิงแล้วก็ฟิชเนี่ยก็ได้เดินทางไปเยือนในเกม Honkai เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราไม่ได้คิดมากไปเองเนี่ยโปสเตอร์ภาพนี้อาจจะเป็นการบอกใบ้เราไกลๆนะครับว่าตัวละครโรซาริยาเนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นตัวละคร collab ตัวแรกในเกม Genshin Impact ก็เป็นได้ครับผมผมก็อยากให้เธอเข้ามาเหมือนกันนะครับเพราะเธอก็ดูเป็นโลลิที่แบบแก่นแก้วพอสมควรเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับตัวละครที่อาจเพิ่มเข้ามาในอนาคตเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นเช่นใดกับตัวละครที่อาจจะเข้ามาให้เราเล่นภายในอนาคตหรือว่าตัวละครที่อาจจะเข้าตู้กาชามาให้เราเสียตังค์เปิดกันอีกนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ